ไวรัสนิปาห์ อันตรายถึงชีวิต ระบาดในอินเดีย ไทยเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด โรคไวรัสนิปาห์ เป็นหนึ่งใน สิบสาม โรคอันตรายในพระราชบัญญัติโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเป็นโรคที่อัตราการเสียชีวิตสูง สี่สิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นตอที่แท้จริงมาจากเชื้อจากค้างคาวกินผลไม้หรือค้างคาวแม่ไก่ ซึ่งเป็นรังโรคตามธรรมชาติ การติดต่อ ติดต่อจากสัตว์สู่คนได้แก่ สัมผัสน้ำลาย ปัสสาวะ มูลของค้างคาว หรือผ่านสารคัดหลั่งของสัตว์ตัวกลางที่ติดเชื้อเช่นสุกรเป็นต้น รวมทั้งติดต่อจากคนสู่คนได้ ผ่านการสัมผัสใกล้ชิดกับสารคัดหลั่ง น้ำลาย เสมหะ หรือเลือดของผู้ป่วย อาการ ระยะแรก คล้ายไข้หวัดใหญ่ได้แก่ ไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ ไอ เจ็บคอ ต่อมาอาจมีปอดอักเสบหรืออาจลามเข้าสู่สมองและระบบประสาท เกิดภาวะสมองอักเสบได้แก่ ชัก ซึม สับสน หมดสติ เสียชีวิตได้ นอกจากนี้ ผู้ที่รอดชีวิตอาจมีความผิดปกติทางระบบประสาทหลงเหลืออยู่ เช่น บุคลิกภาพที่เปลี่ยน หรือชักต่อเนื่อง การรักษา ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันและยารักษาเฉพาะให้หายขาด ใช้เพียงการรักษาตามอาการเท่านั้น คำแนะนำในการป้องกันตนเองที่ดีที่สุดคือ การลดความเสี่ยงจากการสัมผัสเชื้อได้แก่ ห้ามรับประทานผลไม้ที่ตกพื้น มีรอยกัดแทะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ป่วย ทานอาหารปรุงสุก ห้ามรับประทานเนื้อสัตว์สุกๆดิบๆ รักษาสุขอนามัย ล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัย หากมีประวัติเดินทางมาจากพื้นที่ระบาดของโรค ร่วมกับมีอาการที่สงสัย ให้รีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานแพทย์ สำนักงานสนับสนุน สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม